บาทกราบสวัสดีแมวบองปูนกรุบกรุบคนเนี่ย นี่แหละครับที่เขาบอกว่า ระยะทางพิสูจน์ม้า กาลเวลาพิสูจน์มะนาวนะครับ มะนาวต้นนี้นะครับ ไม่ต้องเดานะครับว่ามีอายุกี่ปี หนึ่งปีไม่ใช่ สองปีไม่ใช่ สามปีก็ไม่ใช่สี่ปีก็ไม่ใช่ห้าปียิ่งไม่ใช่ใหญ่เลย หกปีไม่ต้องพูดถึงนะครับ เจ็ดปีแล้วโอ้ยังน้อยไป มากกว่านั้นนะครับ เป็นมะนาวที่ปลูกแบบทิ้งแบบขว้างมันก็เลยน้อยใจนะครับดูสิครับพื้นข้างล่าง ไม่มีคราบของการใส่ปุ๋ยเลยเป็นเอาหินมาโรยนะครับ นี่แล้วก็เคย พกบอกกับมันนะครับว่า จะตัดทิ้งแล้วนะจะตัดทิ้งแล้วนะจะตัดทิ้งแล้วนะเป็นรอบที่ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบแปด นี่ มะนาวต้นนี้เนี่ยนะครับปลูกไว้นานมากนะครับ นานขนาดที่ไม่ต้องเดานะครับและไม่เคยติดดอกติดผลเลย แต่มาปีนี้นะครับนี่ นี่ แต่มันมีเคล็ดลับนะครับเคล็ดลับมีอยู่เท่านี้นะครับจำไว้นะครับ มะนาวต้นนี้แม้ผมไม่ได้บำรุงนะครับ ปลูกแบบอาศัยหลักธรรมชาติโดยแท้เลยนะครับ แบบฟุกุโอกะเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ ผมต้อง เชื่อมั่นนะครับ ผมต้องเชื่อมั่นก่อนว่านี่คือมะนาวนะครับมะนาวยังไงก็ต้องมีลูก มะนาวที่ไม่มีลูก ก็เหมือนมะพร้าวอ้าวไม่ใช่สองนะครับ อดทน ผมต้องอดทนรอคอยมันเป็นระยะเวลานานเหลือเกิน สามนะครับ รอคอย ผมต้องรอมันให้ได้นะครับ และ ข้อสุดท้าย มะนาวต้นนี้ผมใส่การให้อภัยเข้าไปนะครับมีอยู่ สามสี่ อย่างนี่แหละครับเชื่อมั่นอดทนรอคอยแล้วก็ให้อภัย จนมะนาวมัน ติดดอกติดลูกให้นะครับ เอาสูตรนี้ไปใช้กันนะครับ บาทกราบสวัสดีไม่เอาบองโปนกรุบกรุบคนนี้ โอ้ยสนันติมเจ๋งเนาะเนาะ ประมาณชนะบ่นี่บ่ ดำเจกจนเด็กจำนู้บอง บาทกราบสวัสดี